สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสรีดราม่านะครับ พบกันแบบนี้เช่นเคยนะครับ2ทุ่มถึง3ทุ่มทางช่องซุปเปอร์บันเทิงนะครับ True Vision 367 นะครับ วันนี้อยู่กับผมซุปเปอร์โบสหรัฐธิภพศิริวิวัฒน์นะครับ ก็แน่นอนครับ พบกับเรื่องดราม่านะครับ ทุกเรื่องราวของเรื่องดราม่าในรอบสัปดาห์ของเมืองไทยนะครับ กับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการเสรีดราม่านะครับ ผ่านทาง True Vision 367 และ www.superent นะครับ superent.co.th นะฮะเข้ามาดูกันได้เลยครับ แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยนะครับกันทาง facebook.com/seridrama นะครับแล้วก็ทาง SMS ของเรา 4642200 นั่นเองนะครับ วันนี้จะมีเรื่องดราม่าอะไรบ้างนั้นติดตามได้เลยนะครับ ตลอด 1 ชั่วโมงในวันนี้นะครับ พบกับดรเสรีวงษ์มณฑาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็รับหน้าที่แทนซุปกอล์ฟอีกหนึ่งวันครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับผมวันนี้นะฮะสำหรับเรื่องเปิดประเด็นดราม่าวันนี้นะครับ ว่ากันด้วยเรื่องของสิ่งที่เราทำกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ เรื่องของการเคารพธงชาติ แต่ว่าในสภาวะอากาศตอนนี้เนี่ยมันอากาศร้อนเหลือเกิน
อือฮึ
ก็เลยเป็นเรื่องดราม่าในโลกโซเชียลนะครับ มีการเข้าไปตั้งกระทู้ในพันทิปนะครับ แล้วก็บอกว่าหัวข้อคือคุณคิดอย่างไรให้เด็กยืนเข้าแถวตากแดดช่วงนี้ นะครับแล้วก็มันเป็นดราม่าคือมีความคิดเห็นทั้งสองฝ่ายนะครับ บางฝ่ายก็บอกว่าแน่นอนฮะมันเป็นสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็เป็นวิธีการฝึกความอดทน เป็นฝึกการระเบียบวินัยของนักเรียนอะไรก็แล้วแต่ แต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่า บางทีมันอาจจะแรงเกินไปสำหรับเด็กๆตัวน้อยๆอะไรประมาณนี้ครับอาจารย์
เอาอย่างนี้พี่คิดถึงสมัยที่พี่เรียนหนังสือ
ครับ
วันฝนตกเราก็เคารพธงชาติแต่เราไม่ได้เข้าแถว
ครับผมอาจารย์รบกวนไมค์นิดนึงครับผม
อ้าวตาย อ่ะลืมติดไมค์อ่ะ เดี๋ยวเราคุยกันตรงนี้นะ ว่าสมัยที่พี่เป็นเด็ก
ครับ
นะคะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยวันไหนฝนตกเนี่ยพี่ก็ยังเคารพธงชาติเหมือนเดิมนะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ไปเข้าแถวที่ข้างล่าง
อืมอยู่หน้าห้อง
เข้าแถวที่ระเบียงหน้าห้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าครูบาอาจารย์ได้พิจารณาแล้วว่า มันร้อนเกินกว่าที่เด็กจะทนได้
ครับ
ก็พอจะยืดหยุ่นอรุ่มอร่วยให้เด็กทุกคน
อืม
นะคะ ยืน เข้าแถว
อืม
เคารพธงชาติ
ซึ่งจริงๆประเด็นนี้ก็ไม่ควรจะมาดราม่าเพราะว่าปกติแล้วเราก็มีการยืดหยุ่นจากโรงเรียนอยู่แล้ว
มันทำได้อยู่แล้วไงแต่ทีนี้มันคงจะมีบางโรงเรียนที่เขาไม่ได้คิดเรื่องนี้เขาก็อยากจะทำเหมือนปกติทำตามเดิมอะไรอย่างนี้
ครับ อืม มันมีประเด็นเหมือนกับว่ามันมีภาพให้เห็นว่าคุณครูเนี่ยไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้บ้างหรืออยู่ในห้องแอร์บ้างแต่นักเรียนเนี่ยต้องอยู่กลางแดด
พี่ว่าแทนที่จะออกมาดราม่ากันในโซเชียลมีเดียเนี่ยไปคุยกับครูใหญ่ดีไหม
ครับ
นะคะ ตัวแทนนักศึกษาตัวแทนนักเรียนเนี่ยไปคุยกับผู้ใหญ่ดีไหมว่าช่วงนี้ร้อนมากนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับถ้าจะขออนุญาตเข้าแถวเคารพธงชาติกันที่หน้าห้องได้ไหมครับและอาจจะมีนักเรียน2คนเป็นผู้เสียสละออกไปเป็นคนชักธงขึ้นเสา
ครับ
ก็ได้นะ
อะฮะในมุมของอาจารย์การเคารพธงชาติการไหว้พระหน้าเสาธงเป็นสิ่งสำคัญไหมครับ
พี่ว่ามันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่เราไม่ควรจะละเลย
ครับ
นะคะเพราะถ้าเราละเลยได้หนึ่งครั้ง เราจะละเลยได้อีกหลายๆครั้ง
อืม
จนกระทั่งกลายเป็นนิสัย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นทำเถอะค่ะเพียงแต่ว่าถ้าฝนตกเราทำอย่างไรแดดร้อนจัดก็สามารถทำได้แบบเดียวกัน
อืม
เพราะเชื่อว่าเวลาฝนตกเนี่ยทางโรงเรียนก็ได้จัดให้มีการเข้าแถวหน้าเสาธงอยู่หน้าห้องเรียนอยู่แล้ว
ครับ
และสมัยนี้เนี่ย เทคโนโลยีมีถ้าเกิดคิดอยากจะอบรมสั่งสอนอะไรกันก็ใช้ ไมโครโฟนนะแล้วก็มีลำโพงส่งเสียงทั่วโรงเรียนได้นี่นามันไม่จำเป็นจะต้องไปยืนกระจุกตัวกันอยู่หน้าเสาธง
ครับ อืม
ฝนตกทำได้แดดร้อนก็ต้องทำได้ค่ะ
นั่นหมายความว่าก็ต้องแล้วแต่ความยืดหยุ่นของสถาบันการศึกษานะครับ
แต่พี่ว่ามีเรื่องหนึ่งพี่ขอดราม่าส่วนตัวพี่ได้ไหม
ได้ครับ
ตอนนี้พี่เบื่อมากว่าชีวิตพี่จะไม่มีอะไรกินแล้ว
อะฮะ
นะคะ มีคนมาดราม่าเรื่องของอันตรายของอาหาร
ครับ
โดยบอกว่าอาหารมีส่วนนั้นอยู่ส่วนนี้อยู่
อืม
นะคะ แต่บางทีพี่ก็ถามว่าแล้วมันกินได้ไหมที่มันมี
ครับ
นะคะมันอยู่ในปริมาณที่เกินไหม
อืม
หรือว่า ถ้ามันจะสะสมเนี่ย มันต้องกินขนาดไหน
ครับ
อย่างไรในแต่ละวันในแต่ละเดือนนะครับเพราะอย่างเวลาพี่สอนนักขายเนี่ยพี่บอกว่าถ้าใครเขาว่าสินค้าคุณแพง
อืม ครับ
นะคะ คนอื่นเขา 5,000 ของคุณ 8,000 คุณแพงไป 3,000 ถ้า
ครับ
3,000 มันแพงคุณก็บอกว่าแต่มันใช้ได้ตั้ง2ปีนะมันก็ตกปีละ
อืม ครับ
1,500 เมื่อมันตกปีละ 1,500 มันก็ตกเดือนละเท่าไหร่คุณก็ว่าไป
อืม
แล้วถ้ามันตกเดือนละเท่านั้นมันตกวันละเท่าไหร่
ครับ
สุดท้ายเนี่ยมันคิดเป็นชั่วโมงมันชั่วโมงละ50 ตังค์เอง
อืม
นั่นจึงก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ที่บอกมันมีอะไรอยู่ในนั้นเนี่ย เราต้องกินขนาดไหน5 กิโล10 กิโลต่อวัน หรือว่ากินทุกวัน
<chuckles> ครับ
อะไรทำนองเหล่านี้ คือพี่เบื่อมากแล้วว่าพี่เบื่อจริงๆ
หรือบางทีจั่วหัวมาอย่างเช่นที่ผมผ่านตามาอย่างเช่นบอกว่าไส้กรอกกินแล้วเป็นมะเร็ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีการแยกผลิตภัณฑ์ต่างๆไอ้ที่แบรนด์ที่มีสารก่อมะเร็งเนี่ยมีอยู่ไม่กี่แบรนด์
มี 3ตัวเอง
อะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับ
นะคะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น
มันก็
เพราะฉะนั้นพี่มีความรู้สึกว่าทำไมถึงได้ใส่แว่นตาดำโพสต์ข้อความกัน
ครับ
นะมันมีเพลงในสมัยอดีตนะพอถอดแว่นตาดำฟ้าแจ้งจางปางเนี่ยก็ถอดแว่นกันซะมั่งสิ
อืม ครับ
ผักที่เราเคยกินเขาก็บอกว่าผักก็ไม่ได้แปลว่าดีเสมอไปอ่ะมาว่าเรื่องผักอีกอ้าวเมื่อก่อนก็บอกผักครึ่งนึงอย่างอื่นครึ่งนึงอย่างครึ่งเราก็พยายามจะกินผัก
อืม ครับ
อ่ะผักอันตรายเดี๋ยวก็มีของกินคู่กันไม่ได้อีกเอา
อืม <laughs> ทำไม
เหนื่อยอ่ะพี่เหนื่อยมากลูกชิ้นปลาก็จะกินไม่ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จจะกินไม่ได้นักเก็ตจะกินไม่ได้ไส้กรอกจะกินไม่ได้ผักบางชนิดกินดิบไม่ได้ของบางอย่างกินคู่กันไม่ได้น้ำแข็งกินไม่ได้
น้ำแข็ง ครับ ครับ
อะไรกันคุณจะอะไรกันนักหนาแล้วเสร็จแล้วมันมีคนตายคุณเห็นไหมเนี่ย
<laughs> นะครับอันนี้คือประเด็นดราม่านะครับ
แล้วปริมาณสะสมมันต้องเท่าไหร่มันต้องกินวันละประมาณเท่าไหร่
ครับ ต้องชัดเจน
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
นะครับก็คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรส่งเข้ามาได้เลยนะครับ SMS ของเราครับ4642200นะครับเอาละเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวอีกนิดหนึ่ง
ครับผมเชิญครับ
พี่เนี่ยใช้ไอ้เครื่องวัดน้ำตาลที่เขาให้พวกเราคนไข้วัดได้เองนะคะ
เครื่องตรวจใช่ไหมครับครับ
วันนี้พี่อ่านโพสต์พยาบาลอีกแล้ว
ฮะ
การตรวจเลือดต้องใช้มืออาชีพนะคะ
<laughs>
การวัดเองเนี่ยการหยิบไอ้ตัวแท่นวัดออกมาอาจจะผิด
ครับ
วิถีทางการใช้เลือดอย่างเช่นไม่ควรจะเป็นเลือดหยดแรกต้องหยดที่สองซึ่งถ้าทำเอง อุตส่าห์มีความสุขกับการวัดวันนี้97ขอกินทุเรียนวันนี้ 150ระวังหน่อย
อ๋ <laughs>
วันนี้100เดียวกินข้าวเหนียวมะม่วงได้แต่วันนี้ขึ้น160บรรยะบรรยังอีก3วันเพื่อให้มันลงต่ำกว่า120เราใช้วิธีแบบนี้เพื่อให้ชีวิตมีความสุข
ครับ ครับ
นะครับไม่เครียดจนเกินไปและไม่หละหลวมจนเกินไปมากายบอกว่าที่เราวัดจะใช้ไม่ได้ต้องไปให้
อืม
ใช้ไปโรงพยาบาลทุกวันเหรอ
<laughs> ครับ
ให้ไปโรงพยาบาลทุกวันเหรอ
อาจจะต้อง
อะไรกันนะ
จ้างพยาบาลส่วนตัวครับอาจารย์
พี่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆจะทำกันทำไมเนี่ย
ครับ อ๋อนะอาจจะมีเพจช่วงนี้มันก็ทำเว็บไซต์ง่ายใครสมัครเข้ามาเป็น Facebook ก็สามารถตั้งเพจของตัวเองได้ความรู้ต่างๆมันก็เลยอาจจะเยอะครับอาจารย์
ไม่ถ้าคุณจะเข้ามานะถอดแว่นตาดำออก
ครับ
แล้วเขียน
อือฮึ
นะคะแล้วอย่าเขียนแต่ว่ามันมีอะไรอยู่แต่ต้องบอกมันมีปริมาณเท่าไหร่ แล้วมันต้องกินยังไงประมาณแค่ไหนมันจึงจะเป็นอันตรายเหมือนอย่างเช่นพยาบาลคนหนึ่งเนี่ยนะอาจารย์เป็นเบาหวานถ้าอาจารย์อยากกินกล้วยบวชชีนะคะ
อืม ครับ
อาจารย์กินนะคะแต่กินแต่เนื้ออาจารย์อย่ากินน้ำนะคะอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมดีไหมคะ
อืม ครับ อืม เป็นประโยชน์ครับ
ใช่
อืม
หรือว่าถ้าอาจารย์จะกินข้าวมันไก่อาจารย์เอาเนื้อล้วนและอาจารย์มาถึงปั๊บนะ อาจารย์ตัดครึ่งเลยค่ะแบ่งครึ่งยกให้ใครไปก็ได้
อืม
เอาไว้ที่ในจานอาจารย์แค่ครึ่งเดียวค่ะอย่าเอาไว้เต็มค่ะ
อะฮะ
พี่ว่าหมออย่างนี้พี่อยากคุยด้วย
อะฮะ
โอ้ยแต่ว่าถ้าอ่านใน นี่นะ
มันเหมือนห้ามเนาะ
มันเหมือนชีวิตมึง ดายหญ้าหน้าบ้านกินกับน้ำประปาแล้วกันไม่ต้องไปกินอะไรเลย
<laughs> ครับผมนี่คือประเด็นดราม่าส่วนตัวของอาจารย์เสรีด้วยนะฮะแสดงความคิดเห็นด่วนเลยครับ 4642200 นะครับวันนี้เรามีเรื่องอะไรดราม่าให้คุณผู้ชมได้ชมกันบ้างนะครับเราไปดู VTR เลยดีกว่าครับเชิญครับ
แชร์ว่อนภาพสาวเสื้อดำโพสต์เฟซบุ๊กโชว์ปืนท้าตำรวจ รวบแล้วสองสาวกากันหลังโพสต์ภาพควงปืนโชว์ยาบ้า อ้างรู้เท่าไม่ถึงการ ขอโทษเจ้าหน้าที่ไม่มีเจตนาท้าทาย มนุษย์ป้าใจเด็ดบุกประจานร้านโทรศัพท์
15,900 มีค่าแล้วก็เศษเตะมึงอายเหรอกูยังไม่อายเลย
เดือดมนุษย์ป้าโวยโทรศัพท์พังไม่ได้เคลมจวกร้านเฮงซวยพนักงานฉุนหวิดบริการด้วยเก้าอี้
ชอบทุกคนฟังไว้นะ
นี่ไม่ต้องโวยวายครับ
15,090 บาท
ต้องโวยวาย
อ้าวลองตีเด็ลองตีเด็
ต้องโวยวายนะฮะ
15,090 บาททุกคนฟังไว้นะ
หนุ่มโวยจอดรถเสียข้างทางเจอใบสั่ง ไม่พอใจหนุ่มโพสต์ภาพสุดซวยรถเสียแถมโดนล็อกล้อแขวะเจ้าหน้าที่มีป้ายไม่อ่านทำประชาชนเดือดร้อน สั่งสอบคลิปตำรวจถามใบเสร็จหรือใบสั่งประชาชนถามแบบนี้มีด้วยหรือ
ไปเจอด่านอื่นแล้วก็เอาใบเสร็จให้เขาดู หรือว่าจะเอาใบสั่งไปเหมือนเดิม
ใช่ไหมคะ หนูจะได้จ่าย หนูจะได้จ่ายให้เขาค่ะ เงินสดใช่ไหมคะ
จบเลยพี่อยากคุยกับน้องคนนี้
ความโกรธเป็นเหตุเสียเงินเจ็บฟรีแถมติดคุก คลั่งชายแค้นบุรุษไปรษณีย์เหตุบีบแตรเสียงดังรบกวนเวลาพักผ่อนเสี่ยงตายขี่รถพุ่งชนสำนักงานหวังเผาให้สิ้นซากแต่งานนี้ดันพลาดก่อเหตุผิดที่ ชาวพันทิปตั้งกระทู้ฉะวรรณคดีขุนช้างขุนแผนเนื้อหาสกปรก มีแต่เสื่อมชาวพันทิปร่วมถกขุนช้างขุนแผนอ่านแล้วได้อะไรหลังกระทู้ล่อเป้าจวกมีแต่เรื่องสกปรกชี้ไม่เหมาะให้เด็กเรียน
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการเสรีดราม่าในวันนี้นะครับ1ชั่วโมงเต็มแน่นอนนะครับแสดงความคิดเห็นผ่านทาง facebook.com/seridrama ก็ได้นะครับ SMS เข้ามา 4642200 ก็ได้นะครับหรือใครมีคำถามต่างๆนะครับอยากจะถามดร.เสรีก็ส่งเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมีการอ่าน SMS นะฮะตอบคำถามกันด้วยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราคงต้องพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับรายการเสรีดราม่ากับเรื่องดราม่าเรื่องแรกนั่นเองนะครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ